เอาละครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในสังคมไทยเลยนะครับ เป็นทางเลือกที่ยากมากๆ ระหว่างเรื่องของปากท้อง กับเรื่องของอธิปไตย ซึ่งจุดศูนย์กลางของเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็คือการตัดสินใจปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ ลบ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์โห นี่ไม่ใช่ตัวเลขธรรมดานะครับ แต่มันคือมูลค่าการค้าชายแดนที่เรียกว่าแทบจะหายวับไปกับตาเลยภายในเวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้นเองครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลพวงโดยตรงเลยนะครับ จากความขัดแย้งที่เพิ่งจะปะทุขึ้นมา แต่ก็น่าคิดนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจมันจะมหาศาลขนาดนี้ แต่สำหรับคนไทยหลาย ๆ คนที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนแล้วเนี่ย เรื่องเงินอาจจะยังไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่สุดครับ เพราะมีคำพูดหนึ่งที่สะท้อนความรู้สึกของพวกเขาได้ดีมากๆเลยก็คือ ยอมอดตายดีกว่า คือถ้าจะต้องเปิดด่านแล้วอีกฝ่ายได้ประโยชน์ไปเนี่ย ยอมอดดีกว่า โอเคครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจสถานการณ์ที่มันแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้เนี่ย เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูกันที่จุดเริ่มต้นของวิกฤตกันก่อนนะครับว่าอะไรคือชนวนที่ทำให้ชายแดนลุกเป็นไฟขึ้นมา คือต้องบอกว่าการปะทะกันครั้งล่าสุดเนี่ย มันไม่ใช่แค่การยิงกันเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ แต่มันเป็นความขัดแย้งที่รุนแรงมากจริง ๆ ผลที่ตามมาคือความสูญเสียที่น่าสะเทือนใจ เราสูญเสียทหารไปกว่า สิบห้า นาย บาดเจ็บอีกเป็นร้อย แล้วที่หนักไปกว่านั้นคือมีทหาร หก นายที่ต้องพิการไปตลอดชีวิตจากทุ่นระเบิด แล้วที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ประชาชนพลเรือนอีกหลายหมื่นคนต้องทิ้งบ้านทิ้งช่อง อพยพหนีตาย กลายเป็นผู้ลี้ภัยในประเทศของตัวเองครับ ทีนี้แหละครับ พอเกิดวิกฤตแบบนี้ขึ้นมา มันก็เลยเกิดเป็นคำถามสำคัญข้อแรกขึ้นมาเลยว่า แล้วเรื่องเศรษฐกิจล่ะ การเปิดด่านเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ย มันจำเป็นและก็เร่งด่วนขนาดไหนกันเชียว
ผลกระทบทางเศรษฐกิจนี่คือแบบมาเร็วแล้วก็แรงมากนะครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะ คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งปีเนี่ย มูลค่าการค้าชายแดนของเราสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ แต่พอปิดด่านปุ๊บในเดือนกรกฎาคมปีถัดมา ตัวเลขมันดิ่งลงเหวเลยครับ เหลือแค่ สามร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ใช่ครับ ฟังไม่ผิด จากแสนกว่าล้าน เหลือแค่ สามร้อย กว่าล้าน หายไป เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ภายในเดือนเดียว มันเหมือนกับว่าเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเส้นนี้เนี่ยถูกตัดขาดไปเลยในชั่วข้ามคืน
พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ เสียงเรียกร้องให้เปิดด่านก็เลยดังขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่จากผู้ประกอบการเล็กๆ ในจันทบุรีหรือตราดที่เดือดร้อนนะครับ แต่นี่รวมไปถึงนักลงทุนต่างชาติรายใหญ่ ๆ ด้วย เพราะว่าผลกระทบมันขยายเป็นวงกว้างเลย ตั้งแต่supply chain ของชิ้นส่วนรถยนต์จากญี่ปุ่นที่ต้องหยุดชะงัก ไปจนถึงความกังวลใหญ่ว่า ถ้าเรายังปิดต่อไปแบบนี้ ตลาดกัมพูชาอาจจะหลุดไปอยู่ในมือของเวียดนามกับจีนเป็นการถาวรเลยก็ได้ หลาย ๆ ฝ่ายก็เลยมองว่า เฮ้ย การปิดด่านต่อไปเรื่อย ๆ เนี่ย มันก็เหมือนกับการทำร้ายเศรษฐกิจของตัวเองชัด ๆ เลยนะ แล้วตัวเลขความเสียหายเนี่ยมันก็ไม่ใช่เล็ก ๆ เลยนะครับ มีการประเมินกันว่าในแต่ละวันที่เราปิดด่านเนี่ยประเทศชาติสูญเสียไปไม่ต่ำกว่าวันละ แปดร้อย ล้านบาทครับ ซึ่งตัวเลขนี้มันก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลย ก็เลยไม่แปลกที่จะมีเสียงจากฝั่งการเมืองออกมาเรียกร้องให้รัฐบาล หันกลับมามองเรื่องปากท้องของประชาชนเป็นเรื่องแรกได้แล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่มิติของเศรษฐกิจอย่างเดียว เพราะมันมีอีกเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็ทรงพลังไม่แพ้กันเลย ที่บอกว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือเรื่องของความมั่นคง และอธิปไตยของชาติเราเลยนะ และปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือ ความรู้สึกของคนไทยครับ ดูจากนิดาโพลล่าสุดนี่สิครับ ภาพมันชัดมากเลยนะ คือคนไทยเกินครึ่งหรือกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย มองเป็นว่าเพื่อนบ้านที่ไม่ควรคบด้วย แล้วก็มีอีกเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าต้องระวัง รวมๆกันนี่ก็คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ที่รู้สึกไม่ไว้วางใจเพื่อนบ้านของเราอย่างลึกซึ้งเลยทีเดียว ซึ่งมุมมองแบบนี้เนี่ยมันก็ไปสอดคล้องกับความกังวลของทั้งฝ่ายทหาร แล้วก็ประชาชนจำนวนไม่น้อยเลยครับ เหมือนที่ท่านแม่ทัพภาคที่ สอง ได้เคยกล่าวไว้เลยว่า การเปิดด่านมันทำให้เขาเข้มแข็ง คือสินค้าจำเป็นอย่างน้ำมันหรือปูนซีเมนต์เนี่ยมันไปจากฝั่งเราทั้งนั้น แล้วทำไมเราต้องไปช่วยเขา คือพูดง่ายๆก็คือกลัวว่าการเปิดด่าน มันจะกลายเป็นการส่งเสบียงให้ศัตรู แล้วเงินรายได้ที่เขาได้ไป ก็อาจจะถูกเอาไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วก็ย้อนกลับมาทำร้ายเราเองในที่สุด เพราะฉะนั้นสำหรับฝ่ายที่คัดค้านการเปิดด่านเนี่ย ปัญหานี้มันใหญ่กว่าเรื่องเงินทองไปแล้วครับ แต่มันคือเรื่องศักดิ์ศรี ความมั่นคงของชาติล้วนๆเลย คือเขามองไปที่ความไม่ไว้วางใจในตัวผู้นำกัมพูชาแบบที่ฝังรากลึกเลยนะ ไหนจะความเสี่ยงจากพวกบ่อนคาสิโนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามชายแดนอีก แล้วก็ยังมีความเชื่อที่ว่าอีกฝ่ายละเมิดข้อตกลงหยุดยิงมาตลอด ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเลยทำให้เสียงของประชาชนฝั่งนี้ดังขึ้นมาว่า ยังไงซะอธิปไตยก็ต้องมาก่อนเศรษฐกิจ และทั้งหมดนี้แหละครับ คือหัวใจของความขัดแย้งเลย มันคือการชั่งน้ำหนักกันหมัดต่อหมัดเลยระหว่าง ฝ่ายหนึ่งที่บอกว่าต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจ ต้องรักษาการลงทุนไว้ กับอีกฝ่ายที่บอกว่าต้องปกป้องอธิปไตย ต้องรับประกันความมั่นคงของชาติ ซึ่งมันเป็นทางเลือกที่ โอ้โห ตัดสินใจยากจริง ๆ ครับ สถานการณ์แบบนี้ก็เลยทำให้รัฐบาลไทยตกที่นั่งลำบากมากๆเลยนะครับ เรียกว่าเหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายเส้นบางๆทางการเมืองเลย จะก้าวไปทางไหนก็เสี่ยงทั้งนั้น แน่นอนว่าก็มีความพยายามที่จะลดความตึงเครียดอยู่นะครับ มีการประชุม มีข้อตกลงออกมาหลายข้อเลย ไม่ว่าจะเป็นการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน การตั้งคณะกรรมการร่วมเพื่อเก็บกู้ทุ่นระเบิด หรือแม้แต่การตั้งทีมปราบอาชญากรรมออนไลน์ แต่คำถามสำคัญที่ทุกคนก็ยังสงสัยอยู่ก็คือไอ้ข้อตกลงที่คุยกันสวยหรูบนโต๊ะประชุมเนี่ย พอลงไปถึงหน้างานจริง ๆ ในพื้นที่แล้วเนี่ย มันจะทำได้จริงสักแค่ไหนกันเชียว นี่แหละครับคือความท้าทายของจริง ซึ่งทางรัฐบาลชุดใหม่เองก็ดูจะดำเนินการอย่างระมัดระวังมากๆนะครับ อย่างที่ท่านนายกอนุทินได้บอกไว้เลยว่า การจะเปิดด่านได้เนี่ยต้องมีการบรรลุข้อตกลงอะไรอีกเยอะแยะ แล้วก็ต้องรอให้รัฐบาลใหม่เข้าที่เข้าทางก่อนด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยนะครับว่าอย่าเพิ่งหวังว่าจะมีการแก้ปัญหาแบบรวดเร็วทันใจในเร็วๆนี้ และสุดท้ายครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันก็ได้นำพาประเทศไทย มาหยุดยืนอยู่ตรงทางแพร่งครั้งสำคัญ ที่มันไม่มีคำตอบที่ง่าย หรือคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวเลย คำถามสำคัญที่สุดมันก็เลยย้อนกลับมาที่จุดนี้แหละครับว่า การที่ เราจะได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจกลับคืนมาในระยะสั้นเนี่ย มันจะคุ้มค่าจริง ๆ เหรอ กับความเสี่ยงด้านความมั่นคง และอธิปไตยที่เราอาจจะต้องเจอในระยะยาว นี่คือโจทย์ใหญ่ที่สังคมไทยทั้งสังคมต้องช่วยกันหาคำตอบเลยครับ ระหว่างเศรษฐกิจที่กลับมารุ่งเรืองกับอธิปไตยที่มั่นคง สุดท้ายแล้วประเทศไทยจะเลือกเดินไปทางไหน ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ มันไม่ได้เป็นตัวกำหนดแค่อนาคตของพื้นที่ชายแดนนะครับ แต่มันจะกลายเป็นตัวกำหนดทิศทาง และจัดลำดับความสำคัญของประเทศเราไปอีกหลายปีข้างหน้าเลยทีเดียว